โอ้ เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ อืม ปูน่ากิน โอ้ ขยำเขามีหอม ไม่หอมสีม่วงเนาะ อืม ยำน่ากิน ยำแมงดา ยำแมงดาไข่ปู ยำไข่ปู สถานียำน่ากินมากเลย อืม เลาะหาของกินแล้วพี่เบน อุ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอลูก อี ไอเราจอดรถครึ่งครึ่งมาถึงครึ่งทางแล้วแต่ว่าลูกสาวจอดรถอยู่ต้นทาง โอ้ขายยังไงคะ หอยไม่ แปดสิบบาทอ๋อ ปูเท่าไหร่นะ
ปูคิดไปสองร้อยแปดสิบจ้ะประเดิมให้ปกติขายสามร้อยห้าสิบครึ่งโลพี่ดูในเมนูได้เลย
อันนี้กุ้งนี่ล่ะ
กุ้ง ให้คนร้อยห้าสิบแล้วกัน
เดี๋ยวยังหาที่ก่อนยังหายังเดินอยู่ไม่ไม่มีที่ลงเลยนั่นนะ
นั่งตรงนี้ก็ได้
ไม่เขามีคนไปอยู่แล้วอีกคนนึงไง ฮะ อยู่ไหน อ้าวแล้วทำไมปางเดินไปโน่นนะปูเดินไปโน่นน่ะ มาตามนะปู ปูโน่นนะปูไปโน่นแล้วลูก พูนโน่นปางกับนะปูเดินไปสุดซอยแล้วน่ะแม่ยังงงอยู่ เออ ค่ะเดี๋ยวมาประเดิมให้อยู่
หอยไม่โลไม่แปดสิบ
อันนี้ร้อนไหมเนี่ย
เพิ่งทำค่ะพี่เตาเพิ่งจะมอดไปเมื่อกี้เอง
เออก็เห็นเนี่ยเดินไปโน่นเลยสุด
ไม่ต้องกลัวพี่ไม่สดมาคูณได้เลย
ไปสุดทางเลยนู่นน่ะ
ฮัลโหล ไหนเห็นพี่ยัง
อ่าเข้ามา
น่ากิน <laughs>
ให้ดูค่ะ เดี๋ยวไปส่งให้ได้ค่ะ มีราคาให้บอกให้หมดเลยจ้ะพี่แวะดูก่อนได้นะคะ
ค่ะ น้าปูกับน้องปางทำไมเดินไปสุดซอยนั่น
ลมผู้หนูก็บ่เห็นเขาบอกบอก
เอาไปสิไปเห็นคน
มันบ่เห็นดอกแม่ มันคิดได้ไปสองทางเขา
เออ ทำไม
อ๋อน่ะ
ยังว่าทำไมไปนั่งไกลแท้ยังคิดอยู่ทำไมจะไปไกลแท้
ใกล้นิดเดียวเองมันเดินแถวใกล้จบ
แม่เห็นแม่ก็เดินมาไม่ไกลนะแต่น้องปางเดินไปโน่นแล้วทำไมจะเดินไปไกลแท้สุดซอยเลยแม่ว่า
อืม
แต่ว่าแถวนั้นน่ะอาหารน่ากินมากเลย
เอา เด็กดำกินเอาแล้ว
ไอ้ไอ้ตรงนั้นน่ะที่เขามีเสื่อปูเนาะนั่นน่ะดี
เสือปูนก็นั่งไม่ได้หรอกนี่นี่
<laughs>
อ่ะ อ่ะ
แต่พูดถึงเล่าให้ฟังว่าเสือปูน่ะมันน่านั่ง
เอาหนูก็อยากกินน่ะ
เขามานั่งเล่นตรงนั้น มาแล้วค่ะทะเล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  โอ้ย อยากลงเล่นน้ำทะเลได้บาทเนี่ย
อยากเล่นก็เล่นสิเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไหมล่ะ
เอามาอยู่
กับหลาน
แต่ไม่ได้เอาชุดชั้นในมา <laughs>
โอ้มันนั่งนี่นี่มากเลย
อืม
ได้
แต่น้ำวันนี้น่าเล่นจริงๆใสน้ำสะอาดมากเลยบางแสนนะคะนี่ คุณครูมาที่บางแสนพี่เบนดูค่ะน้ำสะอาดมากมากนู่น
ไปเล่นหนึ่งสองสาม
น้ำสะอาด
ลูกค่ะ